อารยธรรมอินเดีย อารยธรรมอินเดียนั้นเป็นอารยธรรมที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศอินเดียในปัจจุบันรวมถึงประเทศรอบข้างด้วยก็จะได้แก่ประเทศปากีสถาน บังคลาเทศ ศรีลังกา เนปาล ภูฏาน และมัลดีฟ อินเดียก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่สมัยอารยธรรมโบราณ โดยอินเดียนั้นสามารถแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ออกได้ 2 ยุคใหญ่ๆ คือยุคก่อนประวัติศาสตร์และยุคประวัติศาสตร์ ซึ่งเราจะไปไล่เรียงกันดูตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยเริ่มจากยุคแรกคือยุคอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งอยู่ในช่วงประมาณ 2,600 ปีถึง 1,900 ปีก่อนคริสตกาล
ในยุคนี้ก็จะมีชนพื้นเมืองคือชาวดราวิเดียน ลักษณะรูปร่างเล็ก มีผิวคล้ำ อาศัยอยู่บริเวณเมืองฮารัปปา และเมืองโมเฮนโจดาโร บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ มีการสร้างบ้านด้วยอิฐ มีการวางระบบผังเมืองและระบบชลประทานที่ก้าวหน้า หลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ โดยการที่มีชาวอารยัน ซึ่งเป็นพวกที่อพยพมาจากทะเลสาบแคสเปียน มารุกรานเผ่าดราวิเดียน โดยชาวอารยันนั้นเข้ามายังดินแดนนี้เพื่อปกครองและยึดดินแดนแทนชาวดราวิเดียน จนเกิดเป็นสมัยแรกของยุคประวัติศาสตร์ก็คือสมัยพระเวท ซึ่งในสมัยนี้เกิดคัมภีร์พระเวท ซึ่งเป็นคัมภีร์ของชาวอารยัน แสดงถึงความรุ่งเรืองของศาสนาพราหมณ์ มีการเกิดมหากาพย์สองเรื่องคือมหากาพย์รามายณะ ซึ่งประเทศไทยเราก็เอามาดัดแปลงเป็นวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ และมหาภารตะซึ่งเป็นการสู้รบระหว่างสองตระกูล มีการเกิดระบบวรรณะซึ่งมี4วรรณะได้แก่พราหมณ์กษัตริย์แพทย์และศูทรซึ่งเป็นการแบ่งคนเป็นชนชั้นต่างๆ ตามแบบความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และปลายยุคสมัยนี้ก็กำเนิดพระพุทธศาสนาและศาสนาเชน และมีการเข้ามารุกรานอินเดียจากพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชกษัตริย์กรีก ต่อมาหลังจากนั้นก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยจักรวรรดิซึ่งมีราชวงศ์แรกที่เข้ามาปกครองคือราชวงศ์เมารยะ ผู้ก่อตั้งคือพระเจ้าจันทคุป โดยมีกษัตริย์องค์สำคัญคือพระเจ้าอโศกมหาราชที่ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลก มีมรดกทางวัฒนธรรมในพระพุทธศาสนาคือเสาหินพระเจ้าอโศกมหาราช ต่อมาเป็นสมัยของราชวงศ์คุปตะ ซึ่งมีพระเจ้าจันทคุปที่1ได้รวบรวมอินเดียให้เป็นจักรวรรดิอีกครั้ง ในสมัยนี้มีพระถังซัมจั๋งเดินทางเข้ามาศึกษาพระธรรมที่อินเดีย เพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับไปยังประเทศจีน ศาสนาพราหมณ์ในช่วงนี้มีการพัฒนาขึ้นเป็นพราหมณ์ฮินดู มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาสู่ยุคสิ้นสุดของยุคจักรวรรดิก็คือการที่มีชาวมุสลิมเชื้อสายเติร์กบุกเข้ามายึดและเข้ามาปกครองอินเดียแทนนำไปสู่ยุคสมัยของมุสลิม ซึ่งมีการสร้างศูนย์กลางการปกครองที่เมืองเดลี มีสุลต่านแห่งเดลีเป็นผู้ปกครอง ในปีคริสตศักราช 1498 วัสโกดากามา ซึ่งเป็นนักเดินเรือคนสำคัญได้เดินทางมาถึงอินเดีย โดยในยุคนี้ก็ได้เกิดราชวงศ์โมกุลขึ้น ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นราชวงศ์สุดท้ายของอินเดียเลย ในยุคนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นจักรวรรดิอิสลามโดยสมบูรณ์แบบ ซึ่งมีจักรพรรดิองค์สำคัญก็คือพระเจ้าอักบาร์มหาราช และพระเจ้าชาเจฮัน ซึ่งเป็นผู้สร้างทัชมาฮาลเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรัก เพื่อรำลึกถึงพระนางมุมตัสมาฮาลพระมเหสี
ซึ่งทัชมาฮาลนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่สำคัญเลยทีเดียว
และหลังจากนั้นในปลายยุคสมัยของยุคมุสลิม ก็เป็นช่วงที่ตรงกับยุคสมัยที่มีการล่าอาณานิคมจากประเทศในยุโรป ในขณะนั้นอินเดียก็ต้องตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยของยุคอาณานิคม ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 1858 จนถึง 1947 อินเดียนั้นได้ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ตั้งแต่คริสตศักราช 1858 ซึ่งเป็นระยะเวลาเกือบ100 ปี โดยในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นั้น ชาวอินเดียก็ได้เริ่มเรียกร้องเอกราช โดยมีผู้นำการเรียกร้องที่สำคัญก็คือมหาตมะคานธี อินเดียนั้นได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม คริสตศักราช 1947 หลังจากนั้นอินเดียก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่หรือยุคสมัยปัจจุบัน หลังจากที่รับเอกราชจากอังกฤษแล้วนั้นอินเดียก็ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเทศก็คือ 1 ประเทศอินเดีย ซึ่งมีประชากรส่วนใหญ่เป็นฮินดู และได้มีการแบ่งแยกออกไป 1 ประเทศในเรื่องเหตุผลของทางศาสนา ก็คือประเทศปากีสถาน ซึ่งประชากรส่วนใหญ่นั้นเป็นมุสลิม และต่อมาในปากีสถานตะวันออกก็ได้แยกตัวออกมาเป็นประเทศบังคลาเทศอีก 1 ประเทศ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe กับผมด้วยนะครับ